ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งไปขนดอกไม้มานะคะ ที่พี่แอนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สนับสนุนดอกไม้ให้มา ประดับตกแต่งอยู่ที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะ แล้วก็พี่แอนบอกว่าให้ไว้เป็นของขวัญวันเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ของคุณกีนะคะ
เอาเหรอ
อ่าใช่ พี่แอนไลน์มาบอกว่าให้เป็นของขวัญวันเกิด
นึกว่าเธอซื้อมาปลูกได้นี่นะ
ไม่ไม่ไม่พี่แอนพี่แอน บอกว่าให้เป็นของขวัญวันเกิด
ครับ ก็ขอบคุณพี่แอนนะครับที่ เอ่อเมตตานะครับนำดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ให้นะครับผม
ใช่เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เช้าเลยอยู่ร้านกาแฟ
ไม่รู้เลยไม่นึกว่าน้องนิวซื้อมาให้นะครับ
อ่ะ
นี่ก็
ก็บอกแค่บอกคุณกีแค่ว่าไปขนดอกไม้มาให้หน่อยนะคะ ยังยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่าเขาซื้อมาให้ยังไงเพราะอะไรนะคะ
โอ้ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับผม
ให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณกีนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้เนาะใช่ใช่
เอามาเซอร์ไพรส์เลยนะ เคยมีดอกไม้เต็มรถครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่
ใช่ค่ะ นี่ก็ไม่เคยซื้อดอกไม้เยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นไม้ประดับแบบนี้นะ ส่วนมากก็จะซื้อเป็นไม้แบบยืนต้นหน่อยนะคะ ไม่ค่อยกล้าซื้อนะคะ ดอกไม้พวกนี้มันแพงนะคะ <laughs> ดอกไม้ โอ้นี่ก็มีแต่ดอกสวยๆเลยนะคะ บานชื่นแคล้สีสดใสน่าดูเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็รีบเอาน้องมารดน้ำนะคะ เดี๋ยวน้องจะแห้งกันเนาะ วันนี้แดดค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะคะ แดดแรงแดดจัด เอาออกจากถุงเลยถ้าออกจากถุงเรียงกันไว้เลย ออกจากถุงเรียงเลย เดี๋ยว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 เราค่อยจัดสวนตรงนี้
ร้อนมากครับ
เดี๋ยวจะจัดเอามาจัดสวนจัดหน้าโฮมสเตย์ให้สวยๆเลยนะคะพี่แอน จะเอาแบบให้มีมุมถ่ายรูปไว้เลยนะคะสำหรับสวนดอกไม้สวนนี้ เพราะว่าสวยมากๆเลยค่ะ รับหน้าหนาวนี้เลยนะคะ รับหน้าหนาวกันเลยทีเดียว นี่ ยังไงก็เป็นคลิปขอบคุณนะคะสำหรับพี่แอนเนาะผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนดอกไม้มาประดับตกแต่งที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับของขวัญชุดนี้
ขอให้พี่แอน ขอให้พี่แอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อ่า
คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ น้องกีน้องนิวก็กราบขอบพระคุณพี่แอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ จะดูแลแล้วก็ให้เขาต่อยอดเจริญเติบโตให้สวยๆ อยู่ด้านหน้าโฮมสเตย์นี้เลยนะคะพี่แอน ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ